มันจะมีอยู่ประมาณ สาม ปัจจัยนะครับที่ผมสังเกตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยและที่อาจจะทำให้มีโอกาสนะครับที่ Bitcoin ETF เนี่ยอาจจะอนุมัติได้ภายในปีนี้นะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับทางบทวิเคราะห์จาก Bloomberg นะครับที่คือเขาวิเคราะห์เลยครับว่าโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ Bitcoin ETF จะเกิดได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแล้วก็ล่าสุดเลย เจ พี Morgan ก็ออกมาบอกเลยครับว่า Bitcoin ETF เกิดแน่นอนภายในปีนี้ก่อนคริสต์มาสด้วยนะครับอ่าข้อหนึ่งเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก่อนอ่าก่อนหน้านี้ครับทางกลต.สหรัฐเนี่ยมีคดีพิพาทกับบริษัทด้านคริปโตเนี่ยอยู่อยู่หลายเจ้าเลยนะครับโดยเฉพาะบริษัท Ripple ที่ทำเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะก็ไปไปฟ้องว่าเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมันเข้าข่ายเป็นหลักทรัพย์นะครับแล้วก็ Ripple เนี่ยมีการฟ้องกลับแล้วก็ไปสู้กันในศาลรัฐบาลกลางนะครับตอนนี้ ประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยครับศาลรัฐบาลกลางสหรัฐก็ตัดสินเลยครับว่า Ripple เนี่ยไม่ได้เป็นหลักทรัพย์นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะคลายล็อกไปเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดศาลตีความมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้การฟ้องร้องนะครับของ กลต.สหรัฐนะที่ต่อต่อตลาดคริปโตเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนเหมือนถูกปิดล็อกอะไรบางอย่างไว้นะครับอ่าเหมือนกับว่าศาลตัดสินมาแบบนี้แล้วเขาคงจะไม่ไปไม่กล้าที่จะอ่าไป ไปฟ้องในคดีที่มันเนื้อความใกล้เคียงกันอีกนะเพราะว่าศาลจะมองว่าก็ตัดสินไปแล้วไงว่าไม่ได้เป็นหลักทรัพย์นะจะมาจะมาฟ้องแบบ ซ้ำรอยทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็มีอีกผลหนึ่งนะครับก็ล่าสุดเลยเนี่ยนะครับเมื่อคืนเนี่ยทาง Grayscale Bitcoin Trust นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีคดีกับกลต.เหมือนกันนะครับนะว่าอ่ากลต.เนี่ยไม่ให้ทาง Grayscale Bitcoin Trust เนี่ยแปลงสภาพเป็น ETF นะครับ Grayscale ก็เลยไปฟ้องศาลรัฐบาลกลางนะว่ามันมาห้ามไม่ได้นะครับแล้วก็ศาลรัฐบาลกลางเนี่ยของสหรัฐเนี่ยเขาก็มีคำตัดสินออกมาแล้วนะครับว่า กลต.สหรัฐเนี่ยห้าม นะครับไม่มีสิทธิ์จะมาห้ามให้ Grayscale เนี่ย เปลี่ยนจากกองทรัสเนี่ยเป็น ETF นะครับตรงนี้จะเป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าในเมื่อในเมื่อกลต.สหรัฐนะครับไม่มีสิทธิ์ที่ไม่มีสิทธิ์ห้ามนะครับในการแปลงกองทรัสเนี่ยเป็น ETF เนี่ย มันแปลว่ามันเป็นมาตรฐานว่าสุดท้ายแล้ว กองทรัสจะต้องเป็น ETF ได้สำเร็จในสักวันหนึ่งแน่นอน นะครับเหมือนเป็นเป็นมาตรฐานวางมาตรฐานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับอ่ามีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับอ่ามีมีการเปิดเผยจากทางผู้ยื่นหลายเจ้าไม่ว่าจะเป็นอ่า ARK Invest หรือว่า BlackRock นะครับก็มีการเนี่ยมีการประกาศว่าได้มีการอ่าแก้ไขเนื้อความหรือว่าใบใบสมัครแอปพลิเคชันนะครับที่ที่ยื่นต่อทางกลต.สหรัฐไปในการที่จะจัดตั้ง Bitcoin ETF เนี่ยครับพูดง่ายๆครับว่าทางกลต.สหรัฐเนี่ยเขาให้มาแก้ไขบางอย่างนะครับเพื่อให้แอปพลิเคชันหรือว่าใบสมัคร Bitcoin ETF เนี่ยผ่านนะครับจากประสบการณ์นะครับในการที่เคยเป็นคนที่ยื่น license กับทางกลต.เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นกลต.ไทยนะครับแต่ว่าโดยบทบาทที่ก็จะใกล้เคียงกันนะครับก็คือถ้าถ้าทางกลต.เนี่ยอยากจะให้ใบสมัครอันนี้ผ่านนะครับ ก็จะมีการให้คำแนะนำอย่างเช่นช่วยไปแก้ไขตรงนี้หน่อยนะครับอ่าเพื่อให้เข้ากับกฎเกณฑ์นะครับตรงนี้ให้ตัดออกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะดีกับมันคือภาพมันสวยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ยื่นกับทางกลตไปแล้วแต่ว่าเขาไม่มีคำแนะนำเลยนะอยู่ดีก็มา reject ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าทางกลตสหรัฐเนี่ยก็ไม่อยากให้เกิดแต่ว่าถ้าเกิดมีการเรียกพบแล้วมีการบอกว่าแก้ไขเนื้อความหน่อยนะครับให้เข้ากับกฎเกณฑ์เนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกนะครับว่าทางกลตสหรัฐเนี่ยยินดียินดีนะครับที่จะให้เกิด Bitcoin ETF แต่อาจจะขอแก้ไขในบางจุดนั่นเท่านั้นเองครับผมอันนี้คือเป็นสามเหตุผลนะครับที่ทำให้มองได้ว่า มีโอกาสสูงมากนะครับที่ Bitcoin ETF เนี่ยจะมีสิทธิ์เกิดได้ครับผม
ค่ะ ถ้า Bitcoin ETF เกิดได้นะคะ ด้วย สาม เหตุผลที่คุณนเรศพูดถึงนะคะ เม็ดเงินทะลักเข้ามาในตลาด คริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะคะ แน่นอนว่ามันจะมีผลกับราคาให้ขึ้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้คือราคามันต่ำ สามหมื่น อยู่นะคะ วันก่อนที่มีข่าวมามันขึ้นไปแตะ สามหมื่น คือถ้ามองในแง่ของ
ครับ
technical charge ดีกว่านะคะ กับ ราคาที่จะเป็นไปได้ในอนาคตนะคะ ที่จะขึ้นจากข่าวนี้ด้วยนะคะ คุณนเรศประเมินทิศทางราคาของ Bitcoin หลังจากนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ผมเปิดกราฟให้ดูแล้วนะครับอ่าเบื้องต้นเอาระยะสั้นเลยเนี่ยครับก็ถ้าเกิดผ่านทะลุ
ค่ะ
สามหมื่น ดอลลาร์ไปได้เนี่ยภาพภาพจะสวยมากนะครับอ่าแล้วก็แนวต้านในระยะกลางเนี่ยครับก็จะอยู่ที่เป็นไฮเดิมตรงนี้ครับประมาณ สามหมื่น ผมตีว่าเป็น สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์แล้วกัน นะครับแต่คราวคราวนี้ครับถ้าสมมติว่าอ่ามีปัจจัยลบเข้ามานะครับแนวรับของ Bitcoin แล้วกันนะครับที่อ่าสามารถที่จะใช้เป็นจุดในการทยอยสะสมได้เนี่ยก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นเป็นจุดนะครับแล้วก็แต่ จุดที่เป็นจุดสำหรับการตั้งตัดขาดทุนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าหลุดจากระดับนี้เนี่ยภาพทางเทคนิคจะไม่ค่อยสวยนะครับก็คือที่ระดับประมาณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับเป็นตรงนี้ครับ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ตรงนี้นี่เป็นเป็นเป็นแนวรับที่สามารถรับอยู่มาสองครั้งเลยเห็นไหมครับเป็นทำแบบทำ double bottom ตรงนี้ครับอ่าสามารถรับอยู่ถ้าเกิดสมมติลงมาอีกนะครับแล้ว Bitcoin ไปอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นเป็นจุดในการอ่าเข้าซื้อทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวได้นะครับอ่าเพราะนั่นคือ แนวแนวต้านก็จะเป็นประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์แล้วกันคิดคิดแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็ภาพตอนนี้เนี่ยอ่า Bitcoin ก็คืออยู่เหนือทั้งเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็หนึ่งร้อยเนี่ยในภาพใหญ่ถือว่าโอเคแล้วก็ถ้าเกิดอีกสักพักหนึ่งครับถ้า Bitcoin เขาเกิด Golden Cross ได้ครับก็คือเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ตัดสองร้อยวันขึ้นเนี่ยครับภาพเทคนิคมันจะยิ่งชัดมากขึ้นเลยครับ
อืม ดังนั้นคือโอกาสในการที่จะขึ้นนะคะในอนาคตก็
ครับผม
เราก็น่าจะได้เห็นนะคะ แต่ว่าที่คุณนเรศโชว์ให้ดูในกราฟนะคะ มันจะต้องผ่าน สามหมื่น ไปก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือประมาณ สามหมื่นสองพัน คือถ้าเรามองถึง พื้นฐานที่จะเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญนะคะ มันจะขึ้นไปได้แค่ สามหมื่น ต้นๆเองเหรอคะคุณนเรศ
นะครับอ่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วอ่าถ้าเรามองในระยะระยะสั้นเนี่ยครับอ่าตรง สามหมื่น สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ผมเอาเป็นด่านแรกก่อนละกันนะครับแต่ถ้าถ้าจะมองว่าในภาพถึงว่าเกิดการเกิดการอนุมัติ Bitcoin ETF ขึ้นมาจริงๆเนี่ยครับอ่าอาจจะมีเดี๋ยวผมลองดูเป้าให้นะครับเป้าที่เป็นอ่าของปีนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเราใช้
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นระดับ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์นะอาจจะเป็นเป้าในปีนี้แล้วกันนะครับเรามองแบบ conservative ไปก่อนอ่านะครับ
ค่ะ
สามหมื่นหกพัน
ค่ะค่ะ
นะครับผมครับ
แต่ว่าคือปัจจัยนี้คุณนเรศแล้วก็ข้อมูลในตลาดนั้นระบุหรือว่าคือ confirm ไหมคะว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในพื้นฐานอย่างมีอย่างมีนัยสำคัญ คือมันอาจจะเป็นกองทุน สิบ กองทุนนะคะในช่วงของ
ครับ
ปีนี้แล้วก็ปีต่อไป แต่ในอนาคตมันจะทำให้ตลาดนั้นกว้างขึ้น ขยายตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไหมคะ
ใช่ใช่เหรอครับเพราะว่าต้องมองด้วยว่าผมมองว่า Bitcoin ETF เนี่ยเป็นตัวเปิดแล้วกันเปิดเกมนะครับว่าสถา
อืมเป็นตัวเปิดค่ะ
ใช่จริงๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วมีตัวเปิดนานแล้วนะครับถ้าเราไปดูข่าวย้อนหลังครับมีสถาบันการเงินในยุโรปหลายที่เลยไม่ว่าจะอังกฤษหรือในสหรัฐเนี่ยเขาเริ่มที่จะให้บริการสิ่งที่เรียกว่า custody หรือว่าการจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า Bitcoin เนี่ยให้กับลูกค้ารายใหญ่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ที่บ่งบอกนะครับว่า โลกการเงินดั้งเดิมเนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับ Bitcoin เข้ามาหนึ่งในเป็น asset class เป็นเป็นหนึ่งใน investment asset แล้วนะครับแล้วก็ตัว Bitcoin ETF เนี่ยที่ list อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยคือเรียกได้ว่าก็เรียกว่าเป็นเมืองหลวงแล้วกันของตลาดทุนโลกนะครับอ่าพอพอมีกองทุน ETF เนี่ยก็มีโอกาสสูงมากครับที่ราคาก็จะปรับตัวเป็นขาขึ้นในในช่วงใหญ่เลยเหมือนกับตอนที่ทองคำอะครับเกิดกองทุน ETF ทองคำขึ้นปีแรกๆตอนนั้นราคาทองคำก็เป็นขาขึ้นยาวนานเรียกว่าเป็นปีเลยเหมือนกันนะครับภาพอาจจะมีความใกล้เคียงกันครับ